สวัสดีครับผมอื้งซาพาทัรวครับ พามาเที่ยวอเมื่อวานนี้พาไปเที่ยวแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะพามาหาอะไรทายกันนิดนึงปกติเราพูดถึงมันฝรั่งเนี่ยเราต้องนึกถึงเฟ,ฟลมฟรายแล้วก็พวกขนมกรอบใช่ไหมอบกรอบเป็นถุงๆแต่ไม่ไม,ไม่บอกยี่ห้อแต่ว่ามาวันนี้ครับเรามีของแปลกมาแนะนําอีกหนึ่งที่ที่ชาวเพชรบุรหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นรวมถึงผมด้วยเมื่อวานนี้ได้ลองชิม,มแล้วอร่อยมากตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าร้านอโอเคปอตโต้ okay ครับอยากรู้จะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวตามมาันดูข้างในกันดีกว่าตามเลยครับ ชื่อร้านโอเคปเตโต้เป็นมันฝรั่งเสียบไม้เป็นของว่างที่นักกีฬาที่มาแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่26มะขามหวานเกมนิยมกันมากและที่สําคัญราคาถูกมากเพียงแค่20บาทเท่านั้นเองสวัสดีค่ะน้องๆพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะก็คือน้องมาจากจังหวัดอะไรกันคะกรุงเทพค่ะกรุงเทพเหรอคะที่กรุงเทพมีแบบนี้ไหมคะไม่มีค่ะได้เคยทานหรือยังคะค่ะเคยแล้วคะ่ะอร่อยไหมคะก็อร่อยดีคะ่ะ อบรสชาติไหนมากที่สุดล่ะชาวครีมค่ะตาว์ครีมค่ะ,คะล้วมีความรู้สึกไงพอกินเข้าไปแบบเหมือนมันฝรั่งแบบทั่วไปไหมคะก็อร่อยกท็ทั่วไปค่ะครับแล้วตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับชื่โอโพี่อะไรครับในนาตัวนิดนึงค,ครับพี่เล็กค่ะพี่เล็กชื่อจริงว่า สรีพิณัน,นค่ะครับผมแล้วไปยังไงมันยังไงถึงได้มาเป็นเอ่อมันฝรั่งที่มันรูปร่างแปลกๆอะไเยอะครับผมเคย,ๆๆเ,คยเห็นเหมือนกันอ๋อมันก็มีแนวคิดอะไรนิดหน่อยอะค่ะก็เลยออกมาทอํอ,อคิดว่าเป็นไรายได้ที่โอเคก่อนก่อนที่จะทํามันฝรั่งเนี่ยพี่เล็กทาอะไรมาก่อนครับตอนนี้พี่ทําธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะคะอืมก็พาลูกค้าเที่ยวทัวร์ทั่วไปอะค่ะพี่เล็กทำอ่มันฝรั่งอันนี้มาได้หรือยังครับประมาณสัก แเดือน,นะคะแะเดือนนะครับรายได้เป็นยังไงบ้างรายได้ก็โอเคนะคะดีมากปกติที่ไรจะขายอยู่เท่าไหนครับ พี่จะขายตางานทั่วไปค่ะออกทุกจังหวัดออกทุกจังหวัดเลยอืมํำงานประจําปีทั่วไปแล้วร้านครับแล้วสุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่เล็กช่วยบอกเลยว่าไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่และอย่างมันเป็นอะไรบ้างเช่นมันมีรสอะไรบ้างอะไรพวกนเนี้ยอ๋อมันจะมีรสพวกชีสสไปซี่พิซซ่าสาหร่ายกระเทียมซาวคีมาประมา,มายอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ขายดีที่สุดของร้านคือต้มยำกับบาร์บีคิวสองอย่างอร่อยที่สุดอร่อยที่สุดผมเราทําเองด้วยครัแล้วเกิดใครที่ดูเก ดูแล้วอยากจะทําขึ้นมานะครับจะติดต่อได้ยังไงครับติดต่อได้ยังไงก็เราขายแันชายอยู่ค่ะก็ตามเบอร์โทรหน้ารานเบอร์ไหนครับ089ค่ะ5306333ครับผมเอาว่าใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาตามเบอร์ที่ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาไไ้ทางดีก่่าอยู่นะครับ ก็ครับได้อดีางที่เห็นนี่เลยครับมาหนึ่งไม้ไม่แน่ใจว่าระไหนะน่าจะเป็นต้มยำนะเนี่ยเพราะตอนนี้คนกำลังคึกคืนเต็มร้านเลยครับใครสนใจก็ลองแวะมาแล้วกันกับที่หน้าโรงกินมวยที่สถาบันการพัฒนาศึกษาครับแล้วก็ใครสนใจจะติดต่อเป็นไปชายของตัวเองก็เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์จะวิ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับวันนี้ขอตัวอ้วนซ่าไปกินก่อนแล้วกันครับหิวครับเจอกันใหม่วอกาสหน้าไปครับสวัสดีครับไปแล้ว